สวัสดีครับ วันนี้มีดวงมาเล่าให้ ท่านฟังนะ สำหรับคนที่บวช ในพระพุทธศาสนา บวชแก้บนบวชตามประเพณีหรือว่าบวช พระรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเณรเป็นพระ เมื่อสึกออกมาแล้วเนี่ยไม่ได้ขอขมา พระประธานในโบสถ์คือขอขมาพระพุทธเจ้า ในสิ่งที่ เราเข้าไปอยู่ใน ร่มผ้ากาสาวพัสตร์แล้วเนี่ย เราทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดบางทีเป็นการผิดพลาดนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย พอเราสึกขาลาเพศออกมาแล้วเนี่ย มันมีเศษกรรมนะครับ พอจังหวะที่ กรรมมันให้ผลเนี่ย มันทำมาหากินอะไรก็ยากนะ เหมือนเด็กคนหนึ่งมาหา พอเช็คดวงดู ไล่ย้อนไปว่าอายุเท่านี้ ไปบวชอยู่ตรงไหน เขาก็บอกว่ามีการปรามาสเจ้าวาดมีการคือด้วยความที่ว่า เหตุผลกลใดไม่รู้แหละแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ กรรมที่ติดนะฮะ อันนี้วิธีแก้นี้ต้องขอขมาพระประธานในโบสถ์ด้วยดอกบัว3ดอกนะครับ ต่อมา เด็กคนนี้เนี่ย เขาร่ำเรียนวิชาทำเส้น จากปู่ของเขาจากครูบาหลายๆคน ทำเส้นนวดอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ คนที่ถือวิชาเหล่านี้เนี่ย มันเจ้าชู้ไม่ได้นะครับ พอถ้าเจ้าชู้ปุ๊บนี่ครูมนครูคาถาที่อยู่นี่เขาไม่เอาเลยนะ ทำให้ทำอะไรก็ไม่สำเร็จนะ เคยบีบเส้นเขาเป่าแค่ครั้งเดียวก็หายต่อมามันไม่หายเลยนะ แล้วก็ การไหว้ครูอีก ไหว้ครูเนี่ยเขารับครูบาอาจารย์มาเขาก็ไหว้ในรูปแบบของเขาตามที่ครูบาอาจารย์เขาสอน ก็ผิดอีกเพราะว่าเขาข้ามบรรพบุรุษตัวเอง ถ้าเราพ่อแม่ยังอยู่เนี่ยไหว้ครูพ่อแม่เราต้องเป็นคนเป็นประธานในการช่วยเชื้อเชิญบรรพบุรุษก่อนนะ เพราะว่าครูคนแรกที่ให้ร่างกายเราเนี่ย ในการที่เติบโตมาได้เนี่ยจนไปร่ำเรียนวิชาเนี่ยนี่คือครูคนแรก ถ้าข้ามครูคนนี้ไปแล้วเนี่ยทำอะไรก็ยาก ผมดูดวงเสร็จผมก็บอกให้เขาทราบถึง3เรื่องนี้ ถ้าไปแก้ไขก็บอกวิธีให้ นะครับทั้งหมด ก็ ที่นำมาเล่าให้ฟังก็เพราะว่า คนที่เขาทำลักษณะแบบนี้ ต่อไปข้างหน้า มันจะเป็นบ้า เหตุที่บ้าเนี่ยเพราะว่ามันกังวลเครียด เพราะว่าทำอะไรก็ไม่สำเร็จตัวเองเคยทำสำเร็จติดขัดไปหมดการเงินการงานมีปัญหาหมดนะครับภาวะความเครียดมากๆมากๆเข้าสุดท้ายก็ เป็นบ้าเพราะว่า สภาพจิตใจสภาพความคิดความเครียดมันส่งผล นะครับอันนี้ถ้าใคร ฟังคลิปนี้แล้วใคร ทำลักษณะคล้ายแบบนี้ต้องรีบแก้ไขนะครับไม่งั้น มันจะเสียหาย ถ้า บวชมาแล้วเราทำอะไรผิดพลาดก็ไปขอขมาในโบสถ์ เรื่องของ มีวิชาอาคม วิชาในการพวกนี้เขาไปเอาไว้สำหรับช่วยคน ก็ สิ่งหนึ่งที่ครูมนเขาไม่ชอบเลยคือคนเจ้าชู้ ถือไม่ได้นะครับถ้าเจ้าชู้ 3การไหว้ครูเนี่ย ถ้าพ่อแม่เรายังอยู่เนี่ยห้ามลืมครูบรรพบุรุษคือปู่ย่าตาทวดต้องมีพ่อแม่คอยเป็นคนเชื้อเชิญก่อนครูคนแรกก่อนข้ามไม่ได้นะครับถึงคุณจะไหว้ใหญ่โตขนาดไหนก็แล้วแต่เป็นหลายแสนหลายหมื่น คุณก็ หากินก็ได้แค่คุ้มกินนะมีเงินมาก็หมดไปมีเงินมาก็หมดไปไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับเพราะลืมครูคนแรก อันนี้ก็ฝากไว้นะครับก็แก้ไขไหว้ครูก็ปรับเปลี่ยนใหม่ไหว้ให้มันเหมาะสมไหว้ให้มันถูกต้อง ตามลำดับ นะครับอันนี้ก็นำมาเล่าให้ฟัง ขอบคุณครับสวัสดีครับ